ท่านประธานที่เคารพดิฉันขัตติยา สวัสดิผล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภาค่ะดิฉันจะขอร่วมอภิปรายนะคะเพื่อสนับสนุนร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พ.ศ.โดยดิฉันค่ะจะขอเน้นไปในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาและการได้มาซึ่งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรเป็นการเฉพาะค่ะ ดิฉันอยากเริ่มต้นค่ะด้วยข้อสงสัยที่มีคนพูดถึงในช่วงเวลาที่ผ่านมาค่ะว่าพรรคเพื่อไทยไม่มีความจริงใจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือไม่ ดิฉันอยากตอบให้ชัดและต้องการให้สภาแห่งนี้บันทึกไว้ค่ะว่าไม่มีเหตุผลใดเลยค่ะที่พรรคเพื่อไทยอยากจะคงรักษารัฐธรรมนูญฉบับปี 60 ไว้ เพราะถ้าจะมีพรรคการเมืองใดค่ะที่เจ็บปวดที่สุดจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้หนึ่งในนั้นคือพรรคเพื่อไทยค่ะเพราะเราค่ะคือพรรคที่นายกรัฐมนตรีที่มาจากประชาชนต้องพ้นจากตำแหน่งถึง2คนจากกลไกของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เราค่ะคือพรรคที่นโยบายเพื่อประชาชนถูกขัดขวางถูกตีตกถูกตีความจนพี่น้องประชาชนค่ะเสียโอกาสที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นในหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นนโยบาย 20 บาทตลอดสายนโยบายบ้านเพื่อคนไทยและโครงการจำนวนมากค่ะที่เป็นความหวังของผู้คนนั้นต้องถูกหยุดเอาไว้กลางทาง ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะว่านโยบายเหล่านั้นไม่ดีค่ะท่านประธานแต่เป็นเพราะกลไกและกติกาที่ถูกวางเอาไว้ไม่เปิดทางให้รัฐบาลที่มาจากประชาชนนั้นสามารถที่จะทำงานได้อย่างเต็มศักยภาพ ท่านประธานคะรัฐธรรมนูญฉบับปี 60 ค่ะคือรัฐธรรมนูญที่เริ่มต้นจากการยึดอำนาจและยึดไว้จนถึงกระบวนการการออกแบบแทบทุกบรรทัด นี่คือรัฐธรรมนูญค่ะที่เกิดจากคณะรัฐประหาร เกิดจากการร่างโดยคนของคณะรัฐประหารและผ่านประชามติภายใต้ระบอบทหารที่ปิดปากประชาชนเราจึงได้รัฐธรรมนูญค่ะที่ประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วมเลยแม้แต่น้อยรัฐธรรมนูญที่คนจำนวนมากค่ะไม่เคยเห็นฉบับเต็มก่อนที่จะต้องไปลงประชามติ แล้ววันนี้ค่ะผลของมันชัดเจนค่ะคือรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งอ่อนแอ องค์กรที่ไม่ได้มาจากประชาชนค่ะกลับแข็งแรงกว่ารัฐบาลและผู้คนที่ประชาชนเป็นคนเลือกมา ระบบตรวจสอบค่ะที่เคยเป็นการถ่วงดุลกลายเป็นเครื่องมือในการถ่วงความเจริญของประเทศ สังคมไทยค่ะจึงวนอยู่ในวงจรเดิมรัฐบาลล้มง่ายระบบไม่มั่นคงและประชาชนค่ะรู้สึกว่าเสียงของตนเองนั้นไม่มีค่าทั้งหมดนี้ค่ะรัฐธรรมนูญ 60 คือต้นเหตุสำคัญ ท่านประธานคะดิฉันขอย้ำนะคะว่าในวันนี้คือจังหวะที่สำคัญที่สุดในรอบหลายปีค่ะเพราะนี่คือครั้งแรกของพรรคการเมืองใหญ่3พรรคนั่นก็คือพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชนและพรรคภูมิใจไทยเห็นตรงกันค่ะว่าถึงเวลาแล้วที่ประเทศไทยนั้นจะต้องมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ทั้ง3พรรคค่ะต่างร่วมกันเสนอร่างของตนเองและศาลรัฐธรรมนูญก็ได้วินิจฉัยแล้วว่าการตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญนั้นหรือสสรนั้นสามารถทำได้ภายใต้เงื่อนไขและข้อจำกัดอย่างไรบ้าง และแม้ในวันนี้ค่ะพรรคเพื่อไทยจะมีมติว่าเราจะโหวตรับทั้ง3ร่างของทั้ง3พรรคเพื่อนำไปพิจารณาร่วมกันต่อไป แต่ในส่วนของเนื้อหาสาระสำคัญในแต่ละร่างนั้นดิฉันนะคะจะขอใช้เวลาตรงนี้เพื่ออภิปรายว่าเพราะเหตุใดร่างของพรรคเพื่อไทยจึงเหมาะสมที่สุดในการที่จะได้มาซึ่งสสรเมื่อเปรียบเทียบกับอีก2ร่าง ท่านประธานคะรัฐธรรมนูญที่ดีค่ะต้องมีความเป็นประชาธิปไตยทั้งในแง่ของที่มาและมีประสิทธิภาพในแง่ของเนื้อหาสาระ แต่การจะมีรัฐธรรมนูญที่ดีได้เราต้องเริ่มจากการมีสภาร่างรัฐธรรมนูญที่ดีเสียก่อนและสำหรับดิฉันค่ะสสรที่ดีจะต้องมีองค์ประกอบที่สำคัญ2เรื่องด้วยกันนั่นก็คือ 1. ความชอบธรรม 2. ความเชี่ยวชาญ สำหรับเรื่องความชอบธรรมค่ะสสรตามข้อเสนอของพรรคเพื่อไทยนะคะเราพยายามอย่างเต็มที่ค่ะในการกำหนดให้มีที่มาที่เชื่อมโยงกับเสียงของพี่น้องประชาชนเพราะมันคือหัวใจสำคัญค่ะของความชอบธรรมตามระบอบประชาธิปไตย แม้ศาลรัฐธรรมนูญค่ะจะมีคำวินิจฉัยว่าห้ามไม่ให้สสรมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนก็ตาม สำหรับความเชี่ยวชาญค่ะแม้ว่าสสรที่ดีจะมีแค่มิติของความชอบธรรมอย่างเดียวไม่เพียงพอค่ะสสรที่เหมาะสมค่ะจึงควรที่จะเปิดพื้นที่บางส่วนให้มีองค์ประกอบจากผู้ทรงคุณวุฒิและผู้เชี่ยวชาญในหลากหลายสาขาให้เข้ามาร่วมกันเสนอและช่วยกันกลั่นกรองให้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นตอบโจทย์ของประเทศมากที่สุด ซึ่งร่างของพรรคเพื่อไทยค่ะเราได้นำเสนอในรายละเอียดทั้ง2ประเด็นไว้อย่างละเอียดและรอบคอบ เมื่อดิฉันมาดูร่างของพรรคภูมิใจไทยนะคะ เราจะเห็นชัดเจนค่ะว่าเป็นข้อเสนอสสรที่มีความเชื่อมโยงกับประชาชนน้อยที่สุดค่ะท่านประธานคะในบรรดาทุกร่างที่ถูกเสนอเข้ามาในครั้งนี้ การออกแบบเช่นนี้ค่ะสุ่มเสี่ยงอย่างยิ่งที่จะนำประเทศค่ะกลับไปสู่วงจรเดิม วงจรของรัฐธรรมนูญที่ขาดความชอบธรรมเพราะที่มาของผู้ร่างขาดความเชื่อมโยงกับประชาชนอย่างเหมาะสมเหมือนที่รัฐธรรมนูญฉบับปี 60 ถูกตั้งคำถามมาโดยตลอด เพราะหากเราลงไปดูในรายละเอียดค่ะเราจะพบว่าพรรคภูมิใจไทยเสนอที่มาของสสร 99 คนโดยแบ่งเป็นสัดส่วนสสรจังหวัด 77 คน สสรผู้ทรงคุณวุฒิ 22 คน โดยให้รัฐสภาเป็นผู้คัดเลือกทั้งหมด อีกทั้งค่ะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญที่ถูกแต่งตั้งมาโดยสสรนั้น ก็ไม่ได้ระบุถึงจำนวนและที่มาอย่างชัดเจน การออกแบบสูตรเช่นนี้ค่ะ อาจสุ่มเสี่ยงที่จะนำไปสู่การได้มาซึ่งสสรสีน้ำเงิน หรือสสรตามใบสั่งหรือไม่ นั่นคือเป็นสสรค่ะที่อาจเปิดช่องให้คนบางกลุ่มนั้น สามารถใช้อิทธิพลในการกำกับควบคุมหรือแทรกแซงในการกำหนดทิศทางของการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ให้เป็นไปแบบที่ตนเองต้องการได้ ดิฉันอยากตั้งเป็นคำถามค่ะว่าการเสนอสูตรสสรที่ไม่มีความเชื่อมโยงกับประชาชนเช่นนี้ เป็นเพราะพรรคภูมิใจไทยเองรู้ดีใช่หรือไม่ว่าไม่อาจขวางกระแสการแก้รัฐธรรมนูญในครั้งนี้ได้แล้วอีกต่อไป จึงหันมาเลือกใช้วิธีการขวางแบบทางอ้อม คือไม่ขวางการแก้ไขหรือไม่ขวางการร่าง แต่กลับเสนอสูตรค่ะที่เปิดช่องให้เกิดการแทรกซึม เพื่อเข้าไปคุมกระบวนการตั้งสสรขึ้นมา เพื่อให้สามารถกำกับได้ทุกขั้นตอน ทั้งการคัดคน การกำหนดประเด็น และการชี้ทิศทางผลลัพธ์สุดท้ายใช่หรือไม่ นอกจากนี้ค่ะ สูตรการแก้รัฐธรรมนูญของพรรคภูมิใจไทย ยังสะท้อนให้เห็นชัดเจนค่ะว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้เกิดขึ้นจริง เพราะออกแบบกระบวนการให้มีความซ้ำซ้อนและยืดเยื้อเกินจำเป็น นั่นคืออะไร เพราะมีการกำหนดให้สสรค่ะทำหน้าที่คล้ายคณะกรรมาธิการ โดยใช้เวลายกร่างยาวนานถึง 360 วัน จากนั้นค่ะยังต้องส่งกลับมาที่รัฐสภาเพื่อให้พิจารณาอีกครั้งตามมาตรา 256 ทั้งที่ร่างรัฐธรรมนูญที่อาจมีขึ้นนั้นอาจมีกว่า 260 มาตรา นั่นหมายความว่าเราต้องใช้เวลานานเท่าไหร่กว่าจะพิจารณาจนครบถ้วนทุกมาตรา ดิฉันจึงสงสัยว่านี่คือตัวบ่งชี้ใช่หรือไม่ถึงความไม่จริงใจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคภูมิใจไทย ถ้าสิ่งที่ดิฉันตั้งข้อสังเกตทั้งหมดนี้เป็นจริงค่ะท่านประธาน และหากร่างของพรรคภูมิใจไทยถูกนำมาใช้เป็นร่างหลักหรือร่างเดียวในการพิจารณา ดิฉันอยากถามว่าเราจะยังมีโอกาสได้เห็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนจริงหรอคะ นี่คือข้อกังวลสำคัญค่ะ ที่ดิฉันอยากฝากไว้ให้ทุกท่านได้ร่วมกันพิจารณา ในส่วนของร่างของพรรคประชาชนค่ะ ก่อนอื่นดิฉันต้องขอชื่นชมนะคะในเจตนารมณ์ของท่านที่ต้องการคืนอำนาจให้กับประชาชนอย่างแท้จริง เพราะร่างนี้ถือเป็นร่างที่เปิดโอกาสให้ประชาชนมีสิทธิ์ร่วมเลือกสมาชิก ทั้งในส่วนของกรรมาธิการยกร่าง และสภาที่ปรึกษาการยกร่างรัฐธรรมนูญ แต่แม้ความเชื่อมโยงกับประชาชนจะมีมากในเชิงหลักการค่ะท่านประธาน แต่ความเป็นไปได้ในทางปฏิบัติ และกลไกถ่วงดุลภายใน ยังมีข้อกังวลสำคัญค่ะ ที่ดิฉันคิดว่าการยกร่างนั้นอาจทำให้ไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ที่ตั้งเอาไว้ ประเด็นที่1ค่ะ ดิฉันพูดถึงการเชื่อมโยงกับประชาชน และกลไกถ่วงดุลระหว่างกรรมาธิการยกร่าง และสภาที่ปรึกษา ร่างของพรรคประชาชนค่ะมีโครงสร้างพิเศษคือแบ่งเป็น2ส่วนในการที่จะทำงานคู่ขนานกันแต่แบ่งแยกบทบาทหน้าที่กันอย่างชัดเจนคือ 1. คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญที่จะมีจำนวน 35 คนมาจากการคัดเลือกโดยรัฐสภาโดยเลือกจากรายชื่อของผู้ที่ประชาชนเลือกไว้ทั่วประเทศทั้งหมด 70 คนและ 2. สภาที่ปรึกษาการยกร่างรัฐธรรมนูญจำนวน 100 คนที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนทุกจังหวัด ซึ่งในเชิงหลักการค่ะถือว่าเป็นการแยกบทบาทระหว่างฝ่ายร่างคือ technical กับฝ่ายสะท้อนเจตนารมณ์ของประชาชนหรือ consultative อย่างชัดเจน แต่ในเชิงกลไกค่ะ มันกลับยังไม่ชัดเจนเลยว่าอะไรที่จะเป็นเครื่องมือในการทัดทานหรือถ่วงดุลเพื่อให้คณะกรรมาธิการยกร่างนั้นต้องรับฟังหรือปรับร่างตามความเห็นของสภาที่ปรึกษา เพราะเมื่อที่ฉันอ่านตามมาตรา 256/19 ถึงมาตรา 256/27 ค่ะสภาที่ปรึกษามีหน้าที่เพียงแค่รวบรวมความเห็นและจัดเวทีรับฟังประชาชนก่อนที่จะจัดส่งข้อเสนอไปให้กับกรรมาธิการยกร่างเพื่อพิจารณา แต่ในทางกฎหมายค่ะมันกลับไม่มีบทบัญญัติใดเลยที่กำหนดว่าคณะกรรมาธิการยกร่างนั้นจะต้องปรับแก้ตามความเห็นของสภาที่ปรึกษาหรือแม้แต่ต้องชี้แจงเหตุผลหากว่าตนไม่เห็นด้วย ดังนั้นค่ะในทางปฏิบัติสภาที่ปรึกษาค่ะอาจกลายเป็นเพียงแค่สภาเชิงสัญลักษณ์ที่มีไว้เพื่อรับฟังเสียงของประชาชนแต่ไม่มีอำนาจผูกพันค่ะต่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับจริงเลยดิฉันจึงอยากชวนให้คิดค่ะว่าถ้าเรามีสภาที่ประชาชนเลือกมาแต่ไม่มีอำนาจในการตรวจสอบหรือที่จะยับยั้งร่างได้จริงสุดท้ายค่ะท่านประธานคะเสียงประชาชนก็อาจกลายเป็นแค่เสียงที่สะท้อนอยู่ในห้องแสดงความคิดเห็นแต่ไม่ใช่เสียงที่ส่งผลต่อเนื้อหาของรัฐธรรมนูญจริงๆ ประเด็นที่2ค่ะในเรื่องของโครงสร้างและคุณสมบัติของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับของพรรคประชาชนนะคะซึ่งจะประกอบไปด้วย35คนและเมื่อดิฉันค่ะได้ดูตามคุณสมบัติในมาตรา 256/3 จะเห็นว่าผู้สมัครต้องมีคุณสมบัติค่อนข้างสูงค่ะนั่นก็คือต้องเคยสอนทางด้านนิติศาสตร์รัฐศาสตร์หรือรัฐประศาสนศาสตร์มาไม่น้อยกว่า5ปีหรือเคยรับราชการค่ะในตำแหน่งระดับสูงเช่นผู้พิพากษาอัยการข้าราชการระดับ8ขึ้นไปหรือเคยเป็นรัฐมนตรีสสสวหรือผู้บริหารท้องถิ่นแต่ต้องพ้นจากตำแหน่งมาแล้วไม่น้อยกว่า5ปีซึ่งหมายความว่าผู้ที่จะเข้าไปทำหน้าที่ร่างรัฐธรรมนูญในร่างนี้ส่วนใหญ่จะเป็นอดีตข้าราชการ นักกฎหมายและนักวิชาการมากถึง5จาก6ส่วนตามที่ระบุคุณสมบัติเอาไว้ในมาตรา 256/3 ดิฉันค่ะท่านประธานค่ะไม่ได้ปฏิเสธความรู้ความสามารถของบุคคลกลุ่มนี้แต่ดิฉันจำเป็นต้องตั้งคำถามค่ะว่าหากผู้ร่างส่วนใหญ่มีแต่คนที่เติบโตและทำงานภายใต้ระบบราชการแบบเดิมมาก่อนจะส่งผลอย่างไร ต่อการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ต้องมีเนื้อหาที่ยืดหยุ่นต่อการปรับตัวและการเปลี่ยนแปลงของสังคมซึ่งกำลังมุ่งไปสู่สิทธิเสรีภาพความเท่าเทียมและหลักประชาธิปไตยที่เข้มแข็งยิ่งขึ้น มาที่ร่างของพรรคเพื่อไทยค่ะที่ดิฉันเห็นว่ามีความแตกต่างจากร่างอื่นๆและมีความเหมาะสมครบถ้วนสมบูรณ์กว่าทุกฉบับที่เข้าสู่สภาในครั้งนี้ประเด็นแรกค่ะเป็นร่างที่ประชาชนได้มีส่วนร่วมจริงๆเพราะว่าร่างของพรรคเพื่อไทยค่ะเรากำหนดให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรจำนวน151คนโดย100คนค่ะมาจากการคัดเลือกของรัฐสภาจากรายชื่อ300คนที่ประชาชนได้เสนอชื่อเอาไว้ล่วงหน้านั่นหมายความว่าประชาชนทุกจังหวัดค่ะจะได้มีโอกาสร่วมกันเสนอชื่อบุคคลที่สมควรเป็นสสรด้วยตนเองพูดง่ายๆค่ะก็คือประชาชนจะเป็นคนเลือกคนที่จะมาเสนอตัวเป็นสสรส่วนสภาจะเป็นคนคัดเลือกสสรในขั้นตอนสุดท้าย นี่คือกระบวนการออกแบบค่ะที่ผสมผสานระหว่างเจตจำนงของประชาชนกับกลไกของรัฐสภาเพื่อให้ได้สสรที่มีความยึดโยงกับประชาชนและมีความรอบคอบในทางปฏิบัติ ซึ่งแม้สสรตามสูตรนี้นะคะจะไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยตรงค่ะแต่ก็ยังสะท้อนเจตจำนงของประชาชนได้อย่างแท้จริงและยังไม่ขัดต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอีกด้วย และนี่คือสสรที่มีประชาชนอยู่ในสมการตั้งแต่ต้น ไม่ใช่สสรที่ถูกแต่งตั้งขึ้นโดยตัดขาดจากเสียงของประชาชนไปตลอดทั้งกระบวนการค่ะ ประเด็นที่2ค่ะร่างของพรรคเพื่อไทยเรามีผู้เชี่ยวชาญร่วมยกร่างโดยตรงโดยกำหนดให้ตั้งคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญจำนวน27คนค่ะประกอบด้วยสมาชิกสสร14คนและผู้ทรงคุณวุฒิจากภายนอกอีก13คนซึ่งล้วนเป็นผู้เชี่ยวชาญจากหลากหลายสาขานะคะทางด้านกฎหมายมหาชนรัฐศาสตร์การบริหารและการเมืองเพื่อให้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ของเราค่ะเป็นร่างที่มีคุณภาพทั้งในเชิงเนื้อหาและมีประสิทธิภาพบังคับใช้ได้จริงในทางปฏิบัติ ประเด็นที่3ค่ะ เรามีกระบวนการที่โปร่งใสตรวจสอบได้และรับฟังประชาชนทั่วประเทศเพราะร่างของพรรคเพื่อไทยกำหนดไว้อย่างชัดเจนว่าสสรค่ะต้องจัดให้มีการรับฟังเสียงหรือความคิดเห็นของประชาชนในทุกจังหวัดทั่วประเทศทุกความคิดเห็นค่ะจะต้องถูกบันทึกและเผยแพร่ต่อสาธารณะผ่านเวทีสาธารณะผ่านเวทีสื่อมวลชนและช่องทางทางอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเราจะไม่ให้การร่างรัฐธรรมนูญทั้งนี้ค่ะเกิดขึ้นแค่เพียงในห้องประชุมลับเท่านั้นแต่จะต้องเป็นกระบวนการร่างที่เกิดขึ้นท่ามกลางสายตาของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเพราะหากเราค่ะต้องการรัฐธรรมนูญที่เป็นของประชาชนอย่างแท้จริงประชาชนก็ต้องได้เห็นได้ตรวจสอบและได้มีส่วนร่วมจริงๆตลอดทั้งกระบวนการประเด็นที่4ค่ะเรามีระบบถ่วงดุลระหว่างประชาชนผู้แทนและองค์กรวิชาชีพ ร่างนี้ค่ะเราออกแบบกระบวนการสรรหาอย่างสมดุล โดยเปิดโอกาสให้ภาคส่วนต่างๆค่ะเข้ามีบทบาทร่วมเสนอรายชื่อได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นองค์กรวิชาชีพ มหาวิทยาลัย องค์กรตุลาการหรือภาคเอกชน เพื่อให้ร่างรัฐธรรมนูญค่ะมีผลลัพธ์จากความร่วมมือจากทุกภาคส่วนของประเทศ นี่คือสูตรการหลอมรวมของสสรที่เกิดจากส่วนผสมค่ะระหว่างอำนาจของประชาชน ผู้แทนของประชาชน และความรู้ความเชี่ยวชาญในสาขาและองค์กรวิชาชีพต่างๆ ด้วยสัดส่วนที่มีความเหมาะสม ประเด็นที่ 5 ค่ะ ร่างของพรรคเพื่อไทยแน่นอนว่าจะต้องผ่านประชามติของประชาชนทั่วประเทศก่อนประกาศใช้ เพราะนี่คือหลักประกันสูงสุดค่ะว่าไม่ว่ากระบวนการยกร่างจะมีผลลัพธ์ออกมาเป็นอย่างไร รัฐธรรมนูญฉบับนี้ค่ะจะต้องเข้าสู่กระบวนการการทำประชามติของประชาชนทั้งประเทศ เพื่อให้เจ้าของอำนาจอธิปไตยเป็นผู้ตัดสินใจที่จะเลือกกติกาสูงสุดประเทศนี้ด้วยมือของตัวเอง และนี่คือการยืนยันค่ะท่านประธานว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้จะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อประชาชนเห็นชอบ ไม่ใช่รัฐธรรมนูญที่เกิดจากการบังคับให้รับเหมือนที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วตอนปี 60 แต่เป็นรัฐธรรมนูญค่ะที่ประชาชนนั้นเลือกจะรับด้วยเสรีภาพ เจตจำนง และความยินยอมพร้อมใจอย่างแท้จริง นี่คือสสรของประชาชนค่ะที่ไม่ต้องรออนุมัติจากผู้มีอำนาจคนใด ไม่ใช่สสรที่มีใครอยู่เบื้องหลัง ไม่ใช่สสรตามใบสั่ง แต่เป็นสสรของประชาชนอย่างแท้จริง ที่ประชาชนค่ะมีส่วนร่วมในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การเสนอชื่อ การเลือก การร่างไปจนถึงการลงประชามติ และนี่คือร่างของพรรคเพื่อไทยค่ะ ร่างที่ต้องการจะคืนอำนาจให้กับประชาชนอย่างแท้จริง ดิฉันขอยืนยันอีกครั้งนะคะว่าโดยหลักการพรรคเพื่อไทยเราพร้อมจะโหวตรับทั้ง3ร่างให้ผ่านวาระแรกไปพร้อมกัน แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ตามที่ดิฉันได้อภิปรายในวันนี้ เพื่อต้องการที่จะแยกแยะถึงข้อดีข้อเสียของแต่ละร่างให้พี่น้องประชาชน และเพื่อนสมาชิกทุกท่านได้เห็นไปพร้อมกัน ซึ่งดิฉันได้ชี้ให้เห็นเหตุผลไปแล้วค่ะว่าทำไมร่างของพรรคเพื่อไทยจึงมีความเหมาะสมที่สุดที่จะนำไปสู่การใช้เป็นร่างหลัก ทั้งในแง่ของความเชื่อมโยงของกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชน และการเปิดพื้นที่ให้ความเชี่ยวชาญของผู้ทรงคุณวุฒิการกำหนดสัดส่วนที่สมดุลระหว่างทุกภาคส่วน และกระบวนการตรวจสอบที่โปร่งใสและเป็นธรรมตลอดกระบวนการ ท่านประธานคะมีสมาชิกหลายท่านพูดถึงเรื่องจุดยืนของร่างพรรคเพื่อไทยเกี่ยวกับการแก้ไขหมวด 1 หมวด 2 ซึ่งถามว่าพรรคเพื่อไทยมีจุดยืนอย่างไรเกี่ยวกับการเขียนข้อห้ามมีให้แก้ไขหมวด 1 และหมวด 2 ใส่ไว้ในร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมพรรคเพื่อไทยค่ะเรามีจุดยืนที่ชัดเจนมาโดยตลอดเราไม่ได้มีความประสงค์ที่จะแก้ไขหมวด 1 และหมวด 2 อยู่แล้วและได้แสดงจุดยืนในเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องเราคิดว่าการบัญญัติข้อห้ามเพิ่มเติมจึงไม่มีความจำเป็นค่ะเพราะรัฐธรรมนูญในมาตรา 255 ได้กำหนดไว้อย่างชัดเจนแล้วค่ะว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญที่เป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขหรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐจะกระทำไม่ได้ซึ่งถือว่าเพียงพออยู่แล้ว นอกจากนี้ค่ะการไปกำหนดถึงข้อห้ามดังกล่าวไว้จะทำให้รัฐธรรมนูญนั้นขัดกันเองเนื่องจากมาตรา 256 วงเล็บ 8 ค่ะไม่ได้ห้ามการแก้ไขหมวด 1 และหมวด 2 แต่เพียงระบุว่าหากจะแก้ไขต้องทำประชามติคือกลับไปถามประชาชนดังนั้นการไปเขียนห้ามแก้ไขหมวด 1 หมวด 2 จึงกลายเป็นการขัดกับมาตรา 256 วงเล็บ 8 ซะเองอีกทั้งค่ะในอดีตได้เคยมีการแก้ไขถ้อยคำในหมวด 1 และหมวด 2 อยู่หลายครั้งโดยไม่ได้แตะต้องสาระสำคัญแต่อย่างใดเช่นการแก้ไขคำว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยหรือแม้แต่รัฐธรรมนูญฉบับปี 60 เองค่ะที่หลังจากผ่านประชามติไปแล้วก็ยังมีการกลับมาแก้ไขในเรื่องการแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ว่าจะทรงแต่งตั้งหรือไม่ก็ได้ นอกจากนั้นค่ะรัฐธรรมนูญค่ะมันยังมีความเชื่อมโยงกันในหลายมาตรานะคะเช่นหากต่อไปเรามีแนวคิดว่าจะให้มีสภาเดียวโดยยกเลิกวุฒิสภาก็จำเป็นค่ะต้องมีการแก้ไขหมวด 2 ในส่วนที่ว่าด้วยคุณสมบัติขององคมนตรีที่ห้ามเป็นวุฒิสมาชิกออกไป ดังนั้นค่ะการไม่เขียนข้อห้ามไว้จึงเป็นประโยชน์มากกว่าเพราะจะไม่ทำให้รัฐธรรมนูญนั้นขัดแย้งกันเองและในทางวิชาการค่ะก็เห็นตรงกันว่าการไม่เขียนข้อห้ามไว้จะเป็นผลดีมากกว่าดิฉันขอย้ำนะคะว่าการไม่มีข้อห้ามไม่ได้หมายความว่าพรรคเพื่อไทยต้องการที่จะแก้ไขหมวด 1 และหมวด 2 แต่การมีข้อห้ามค่ะกลับจะสร้างปัญหามากกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะความยุ่งยากในการที่จะแก้ไขถ้อยคำในอนาคต ท่านประธานคะท้ายที่สุดนี้ค่ะดิฉันอยากเรียนกับพี่น้องประชาชนทุกท่านที่กำลังรับฟังอยู่นะคะว่าพรรคเพื่อไทยค่ะไม่ได้ต้องการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อพรรคเราเอง แต่เรากำลังผลักดันการแก้ไขครั้งนี้เพื่อคนไทยทุกคนค่ะ เพื่อให้เสียงของประชาชนนั้นกลับมามีความหมายอีกครั้งหนึ่ง เราไม่อาจยอมค่ะให้ประเทศนี้ดำรงอยู่ภายใต้ระบบที่คนส่วนน้อยมีอำนาจเหนือคนส่วนใหญ่ได้อีกต่อไป รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ค่ะ ต้องทำให้รัฐบาลที่มาจากประชาชนนั้นสามารถทำงานได้จริง ฝ่ายค้านสามารถตรวจสอบได้จริง และองค์กรอิสระที่ใช้อำนาจบนกติกาและหลักการที่เป็นธรรมจริงๆ เราต้องการรัฐธรรมนูญที่วางรากฐานให้ประเทศไทยค่ะยืนอยู่บนหลักการประชาธิปไตยไม่ใช่บนความหวาดกลัวความไม่แน่นอนหรือบนการตีความของคนเพียงไม่กี่คนที่ประชาชนไม่ได้เป็นคนเลือก และสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรคือบันไดขั้นแรกค่ะที่จะพาเราทุกคนเดินไปสู่จุดหมายปลายทางนั้นร่วมกันขอบคุณค่ะ
ท่านสุทินคลังแสง